สวัสดีครับพี่น้อง โอ้ยโอ้ยโอ้ย เนี่ยครับลามหน่อไม้หวานนะครับจะไปกินกับน้ำพริกเนี่ยโอ้ย ร้อน มีทั้งเด็กมีทั้งใหญ่นะฮะ ร้อนก็ร้อน ถ้ามันสุกมากแล้วมันก็จะไม่กรอบนะครับมันก็ จะเหมือนแบบว่า สุกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ ร้อนร้อนร้อน เห็นไหมครับสุกเลยครับ นี่ครับพี่น้องสุกแล้วนะครับ ที่หมดก็จะเต็มตูเก็บเปลือกครับ นี่ เก็บเปลือกหน่อ นะฮะแกะออกมามันก็จะสีขาวๆแบบนี้นะครับ อ๋อไม่ใช่สีเขียวๆ <laughs> พูดผิดนะฮะ ฝนก็จะตกแล้วครับพี่น้องวันนี้ เห็นป่ะ อย่างเงี้ยกินกับน้ำพริกมันอร่อยมากนะครับ เหลือแต่หน่อนึ่งยังยังไม่สุก ไอ้หน่อใหญ่มันอะ อย่าลืมส่วนไผ่ให้เขาเลยเลยเบาปัง เราจะกินน้ำพริก อืม อร่อย ทีนี้มนจะ เข้าไปอยู่ในบ้านแล้วนะครับว่าฝนมันตกเดี๋ยวมันยำโทรศัพท์เอาเปียกโทรศัพท์เนาะ เป็นมาลองมาเรียงอย่างเงี้ยแซ่บอยู่ อันนี้อันนี้เข้ามาจากในรวมนะครับฝนตก ร้อนมาก เพราะอนาฝนฝนจะตกมันจะร้อนนะครับที่นี่ ถ้าเกิดว่า ฝนไม่ตกมันก็จะหนาว ตอนนี้ มนก็กำลังนึ่งข้าวอยู่ข้างในนะฮะ กินกับน้ำพริก เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ พี่ชายกำลัง กองข้าวนะครับ ร้อนๆเลย
แม่อุ้งอ่ะ กูงูมาที่ไหน
มาเยอะ อาลูกที่นอนหอยยำมูระก็ได้
ฝนตกครับพี่น้องฝนตก เสียงมันจะดังนิดนึงนะ
อันนี้
แม่ใส่น้ำเยอะนิดนึงนะครับ
แล้วก็เสียบนะกินเนาะเสียบ
อ่ะมาครับพี่น้องกินเลยกันนะฮะ อันนี้ก็คือจะเป็นแหนมนะครับแหนมหมก แหนมหมกนะฮะนี่ แซ่บคือเก่านะครับพี่น้องมา กินกับข้าวเหนียว มาละบุญมาเลยน้องคนนั้นกินนะน่ะ
ไอ้หมอ
เออเนี่ยข้าวเหนียวเหนียวเลย
เอาละลายแค่นี้ละลายมา
มามาคุยกันก่อนครับมา
ยำคุณมาไกล
มาค่ะกินเลยก่อนมาอืม มา
กินว้าวนะ
อืมกินละมาอืมบ่มข้าวกล้องมาไอ้ปากมาอยู่ไงมา
ยังอ่ะ อยากจ้ะ
เออมาเตาเนาะ
พอดีกี่อ่ะ
เอาถือก็แล้วไปนะ
นั่งกินอย่างนี้
จังก็มีค่ะลูกนะจังก็มี อืมเอามาเลยหน่อยไหมฮะ เอามาแล้วเคยกินก่อน
ยังกินด้วยเพราะนั่นหนูตั้งนั้นนะ
อืม
เมาอ่ะ
อันรีบก็กินไรเออ
เมาอ่ะ
เขากินมากรุ่นรีบก็
ก็บอกว่าเมาไปอ่ะ
มอละ
อ๋อแน่
หวานหวาน
วางนั่นน่ะ
อืม อืม อร่อยอืมหนักกันมั้ยน่าอร่อยนะ
กินน้ำกัด
อ่ะจะเห็นน้ำน้ำมา เมียนั่นนั่นนะ
ก็ได้ของกินเหรอ กินก็มั้ย อ๋อกินกับได้แหละ อืม อร่อยเนาะ
ผมเยอะ
Nó bị sao đó. Ừ. Ừ.
มันข้าวอุ่นมันก็เอ๊ะมันข้าวไข่ไก่ อืมแซ่บ แซ่บแบบว่าอร่อยแซ่บแบบว่าหวาน อืม
เดี๋ยวเต้น
แล้วก็น้ำพริกวันนี้ไม่ไม่ได้หาครับก็ ไม่ใช่หน่อไม้
วางสูง
มันเอาไผ่หูอันหูป๊อดมากันนั่นหน่อไม้ หนองไก่เด็ดชุดแหละ
พอได้
อร่อย เสียงในหลังนิดนึงนะครับฝนตก
เขาเนี่ย เป็นเขาเรียนด้วยเนาะ เดี๋ยวทั้ง
อืม อืม เอาเรียบเลยน้อง
หืม
เรียบว่าเรียบนะ
อืม นี่ก็อร่อย กินเท่าไหร่ท่านให้กินเนี่ย เอามือกันมือข้าวมันท่านหวานเลยในมันหนองเดิมเดิมหางเลย
ข้าวกันอย่าแบบ
มันขั้นเจียมมันใช้มือบ้านนั่นน่ะ
อ๋อ
เนื้อชมครับ หาพริกดิบก่อนมักกับอะไร น่าน่าเป็นดิบหนาวกินในคืนน่ะ ดิบเหมือนน่าน่าชั่วเดี๋ยวน่าริบนี่มา นั่นคือหน่อไม้หวานสดๆนะครับเดี๋ยวมนกินให้ดู แต่ตรงนี้มันลามให้เขาตั้งในได้เหมือนกันนะ นับไปเหมือนต้นหอด อืม
มันยอมยิบหน่อยนี่
มันดิบมากินได้อืมบ้าง
ต้นเหนียวไม่หวานนั่นใจนะ
อืม
ต้นเหนียวไม่หวานนั่นใจนะ
มันบ่มจะหน่อยหวานได้อืมอร่อยกินด้วย ไม่ถ่ายลงเลย ต้นจะน้อยหวานกินแล้วโคมอ่ะ
เมาอ่ะนะ
อืม
ใช่ไหม
อืม
อันพวกวันตาเนี่ยใครจะที่เลย
อืม นี่คือเขาไล่นะครับเหนียวเหนียว
อะไรมึงจุงไงโม่ตั้งน้ำพูนั่นดึงอ่ะมึงจุงไงมึงจักอ่ะ
อืมผู้ชายมันหมอมากเราถ่ายคลิป
อ่าเนาะ
เหลือให้มา
อ่าแล้วปีใจไอ้ใครว่ามีกูตัวน่ะทำให้หมดละอืมไม่เขาบอกว่าเอามา
อ๋อ อัน
น้ำพุเอาจ้องเนี่ยนะ
มาตั้งหัวเกี้ยงที่นั่นนะ
อันนี้ไม่จงน้ำน้ำหยอ
เออตั้งตั้งหัวเกี้ยงอ่ะกับต้นตั้งนิดๆอ่ามันดึงดึงอ่ะ
น้องตั้งที่ปองเลินมา
อ่ะประมาณยืนนะ
เอาเนี้ย
บางยวนจะปองบางยวนอ่ะ
อะไรเหรอมันต้องแดงๆอ่ะ
ฮะ
มันต้องแดงๆอ่ะ
ฮัลโหลมันตุยนะวะเฮ้ยมัน
จองกินไปเรื่อง
มันไปยังอ่ะมันไปล่วง
คือเขาคือเขาขอกำมา
อ่ะเราค่อยเราค่อยเราค่อยอะไรเหรอ
ไอ้ขี้มัน
เนี่ยอ้วนอ้วนอ้วนได้ไหนมันซั่วถ่ายคลิปเบอร์เอาใครถ่ายคลิปเบอร์
มึงไทยเมีย
เฮ้ยอ่ะอืมอืมยำหมดอืม
กินน้ำไหม
อืมกินได้ไหมชั่วครั้งนึง
ไก่ในขี่รถอะฮักตั้มนะ
อ๋อตั้งนะ
อะไร
โมโมไม่เอามา
มาถุงอ่ะ
อืมอืม
อืมกัดไทยคลิปเยอะกัดไทยก็ตัวนั่นนะ
อืม
ว่ายังจื้อว่าว่าว่ามาเกี่ยวยังไงกินอะไรก็
จ้าชีวิตจ้าที่นี่กับเดิม
อืม
ตั้นหางเลยหางเชียงๆหน่อยจะไม่ด้วยนะ
อืม
น้องตำไม่ด้วยนะ
อืม
อันนี้ก็
มีหมักต้นหมักขามอะไรกันบ้างนี่นะ
นี่หมานาการเนี่ยนะ
อืม
ฮัลโหลเดี๋ยวนะมันกวนมันยังอ๋อ
อืม
เด็กกวนมันยัง
โอเคครับพี่น้องน้องม้วนชีก็ได้หนังแดงนะครับกินน้ำพริกแล้วก็มีแหนมนะครับหน่อไม้บานสดสดสดมากไม่สดมากนะครับว่าเผาไฟแบบว่าเผาไม่เต็มที่นะครับก็จบไปแล้วนะครับแต่ว่าได้กินน้ำพริกเล่นต่อนะครับหน่อยังไม่หมดนะครับฝากกดไลค์กดแชร์มนชีวิตคนไตยในต่างแดนด้วยนะครับเพราะว่ามนมาอยู่ที่นี่มนก็คิดถึงแฟนคลับทุกคนนะครับแล้วก็ เอฟ ซี ของมนทุกคนเลยแล้วก็ในแฟนเพจในเฟซบุ๊กใน YouTube นะครับสวัสดีครับ